คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ยิ่งคุณพูดไปมากเท่าไหร่ คนยิ่งหันหลังให้เราเร็วขึ้น ทั้งที่เราคิดว่าเรากำลังแชร์เรื่องดีๆ ให้นะ แต่อีกฝ่ายกลับรู้สึกว่าเรากำลังรุกรานและเริ่มเดินหนี เพราะคำพูดมันเหมือนดาบสองคมครับ ถ้าใช้ไม่เป็นก็ทำร้ายตัวเอง บางทีการเงียบอาจมีพลังมากกว่าการพูดเป็นร้อยคำ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมยิ่งพูดมาก ยิ่งเสียมาก ถ้าคุณรู้เรื่องนี้แล้ว คุณจะได้เปรียบในเกมนี้มาก แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาสำหรับเพื่อนๆที่อยากทำคลิปสไตล์ช่องปลุกยักษ์ในตัวคุณ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สามารถทักเข้ามาพูดกันได้นะครับ 1. เสียโอกาสได้ฟังสิ่งดีๆ จากคนอื่น การพูดมากจนไม่ได้ฟังใครเลย มันไม่ใช่แค่เรื่องเสียมารยาท แต่มันคือการปิดประตูสำคัญของชีวิต โดยที่เจ้าตัวยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เพราะในโลกใบนี้ ความรู้ดีๆ คำแนะนำล้ำค่า หรือมุมมองที่เราไม่เคยนึกถึง มันไม่ได้มาจากตัวเราคนเดียว แต่มันกระจายอยู่ในบทสนทนาของคนอื่น ในประสบการณ์ของคนรอบข้าง และในคำพูดสั้นๆ ของใครบางคนที่อาจเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล ถ้าเรามัวแต่พูด พูด และพูด เราก็จะไม่มีวันได้ยินสิ่งเหล่านั้นเลย ไม่ใช่เพราะไม่มีใครพูดให้ฟัง แต่เพราะเราไม่เปิดโอกาสให้เขาพูดต่างหาก สิ่งดีๆ ที่เรามักพลาดไปเพราะพูดมากเกินไปนั้น มันหลากหลายกว่าที่คิด มันอาจเป็นคำแนะนำจากคนที่เคยผ่านปัญหาแบบเดียวกับเรา และรู้วิธีออกมาแล้ว แต่เรากลับพูดเยอะจนไม่ได้ยินสิ่งที่เขาจะบอก มันอาจเป็นมุมมองใหม่ๆ ที่เราไม่เคยนึกถึง แต่คนตรงหน้าพร้อมแบ่งปันให้ เพียงแค่เราหยุดพูดและตั้งใจฟัง หรือแม้แต่การเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น ซึ่งถ้าเราฟังเป็น เราอาจไม่ต้องไปเจอความเจ็บปวดซ้ำแบบเดียวกันก็ได้ ทุกคำพูดของคนอื่นที่เราฟังทัน มันคือการเรียนรู้โดยไม่ต้องแลกด้วยชีวิตตัวเอง แต่น่าเสียดายที่คนพูดมากมักไม่รู้ว่าตัวเองกำลังพลาดโอกาสเรียนรู้นั้นอยู่ทุกวัน หลายครั้งการฟังคนอื่นอย่างตั้งใจแค่ไม่กี่นาที ก็อาจช่วยให้เราตัดสินใจได้ถูกต้องในจังหวะชีวิตที่สำคัญ บางคำพูดที่เราฟังไว้เมื่อวาน อาจกลายเป็นเข็มทิศของเราวันนี้ บางเรื่องที่เรารับฟังเมื่อ 10 ปีก่อน อาจช่วยให้เราตัดสินใจในวินาทีที่ต้องเลือก ระหว่างเส้นทางสองทางในชีวิต ถ้าเราไม่ฟังเลย เราก็จะไม่มีเครื่องมือ ไม่มีข้อมูล ไม่มีอะไรติดตัวที่จะใช้รับมือกับปัญหาเมื่อมันมาถึง ทุกอย่างต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง และบางความผิดพลาดในชีวิตมันไม่ได้มีโอกาสให้ลองใหม่เสมอไป การไม่ฟังใครเลย ยังทำให้เราดูเหมือนคนที่หยิ่ง ไม่เปิดใจ ซึ่งผลที่ตามมาไม่ใช่แค่เสียข้อมูล แต่คือเสียคนดีๆ ออกไปจากชีวิต เพราะไม่มีใครอยากอยู่กับคนที่พูดเองเออเองทุกเรื่อง ไม่เคยรับฟัง ไม่เคยเปิดพื้นที่ให้คนอื่นได้มีส่วนร่วมในบทสนทนา พอถึงวันที่เราต้องการคำแนะนำจริง ๆ คนเหล่านั้นก็อาจหายไปแล้ว หรือถึงจะอยู่ เขาก็ไม่พูดอะไรอีก เพราะรู้ว่าเราจะไม่ฟังอยู่ดี พฤติกรรมแบบนี้ถ้ามันฝังลึกในชีวิตประจำวัน มันจะไม่จบแค่ในวงสนทนาเล็กๆ แต่มันจะลามไปถึงโอกาสใหญ่ในชีวิต เช่นการทำงานกับทีม การเจรจาธุรกิจ หรือแม้แต่การสร้างความสัมพันธ์กับคนรักหรือครอบครัว เพราะทุกความสัมพันธ์ที่ดีล้วนตั้งอยู่บนพื้นฐานของการฟัง ถ้าฟังไม่เป็น อยู่กับใครก็จะมีแต่ปัญหา การพูดมากจนไม่ได้ฟัง มันคือการส่งสัญญาณว่า ฉันไม่เห็นค่าความคิดของคนอื่น และนั่นแหละที่ทำให้เราเสียทั้งโอกาส เสียคน และเสียอนาคตโดยไม่รู้ตัว ชีวิตคนเรามีโอกาสผ่านเข้ามาเป็นช่วงๆ เหมือนรถไฟที่ไม่จอดซ้ำที่เดิม ถ้าวันนี้เราไม่ฟังคำแนะนำจากคนที่เคยเจอสิ่งที่เรากำลังจะเจอ เขาอาจไม่ได้พูดซ้ำให้เราฟังรอบสอง ถ้าเราพลาดตอนนี้ไป อาจต้องใช้เวลาอีกเป็นปี หรืออาจไม่มีโอกาสแบบนั้นอีกเลยในชีวิต บางครั้งแค่ฟังประโยคเดียวในเวลาที่ใช่ มันก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ เช่นคำพูดที่ชี้ให้เห็นว่าเราคิดผิด คำเตือนก่อนจะลงทุนผิดทาง หรือคำปลุกใจที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้ลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ไม่เคยกล้า แต่คนที่พูดมากจะไม่มีวันได้ยินสิ่งเหล่านี้ เพราะจิตใจมัวแต่คิดว่าจะพูดอะไรต่อ ไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน ไม่ได้ฟังคนตรงหน้าจริง ๆ นี่แหละคือจุดเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่สำคัญ แต่ในระยะยาวมันเปลี่ยนชีวิตได้แบบไม่รู้ตัว เพราะคนที่ฟังเป็นคือคนที่เรียนรู้ได้เร็วกว่า เห็นอะไรกว้างกว่า และเข้าใจผู้คนลึกกว่า คนแบบนี้แหละที่ชีวิตมักเดินได้เร็วกว่า แม้จะพูดน้อยกว่า พอเราพูดมากแล้วเสียโอกาสฟังสิ่งดีๆ เราไม่เพียงแค่พลาดคำพูด แต่เราพลาดความสัมพันธ์ พลาดการเติบโต พลาดการเปลี่ยนแปลง และพลาดความเข้าใจในชีวิตที่แท้จริง ลองนึกถึงต้นไม้ที่ไม่เคยดูดซึมน้ำจากดินเลย มันจะโตได้ยังไง คนเราก็เหมือนกัน ถ้าไม่ฟังเลย เราก็จะไม่มีวันได้สารอาหารทางความคิด ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง และในที่สุดเราจะเป็นคนที่ย่ำอยู่กับที่ ทั้งที่เคยมีโอกาสมากมายอยู่รอบข้าง แต่ปิดหูตัวเองไว้ตลอดเวลา และทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นจากแค่พฤติกรรมเล็กๆ ในแต่ละวัน แค่เราพูดมากเกินไป พูดขัดคนอื่น พูดทับคำคน หรือพูดจนไม่มีช่องให้ใครแทรกเลย มันดูเป็นแค่เรื่องเล็กน้อย แต่ถ้าเราทำแบบนี้ทุกวัน วันละนิด วันละหน่อย ผ่านไป 10 ปี เราอาจกลายเป็นคนที่ไม่เหลือโอกาสดีๆ อะไรเลย ทั้งที่จริง ๆ ชีวิตเราน่าจะไปได้ไกลกว่านี้มาก ถ้าแค่ยอมเงียบบ้าง และเปิดใจฟังให้มากขึ้นอีกนิด แค่นั้นเองครับ 2. ดูไม่น่าเชื่อถือ การที่ใครบางคนพูดมากเกินไปจนดูไม่น่าเชื่อถือนั้น ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย เพราะโดยธรรมชาติของมนุษย์ เรามักจะให้ความน่าเชื่อถือกับคนที่รู้จักวางจังหวะ รู้ว่าเวลาไหนควรพูด เวลาไหนควรฟัง และเวลาไหนควรเงียบ เพราะความเงียบในบางจังหวะ มันส่งพลังมากกว่าคำพูดเสียอีก ในขณะที่คนที่พูดเยอะเกินไป มักจะสร้างภาพจำในใจคนฟังว่าเป็นคนขี้คุย ชอบอวด ชอบโชว์ หรือบางครั้งก็เหมือนคนที่กำลังพยายามยัดเยียดความคิดตัวเองให้คนอื่นเชื่อ ซึ่งทั้งหมดนี้มันไม่ได้ทำให้คนฟังรู้สึกมั่นใจในตัวคนพูด กลับกันมันทำให้รู้สึกระวัง และเริ่มตั้งคำถามว่า คนคนนี้เชื่อได้จริงหรือเปล่า ในทางจิตวิทยา คนที่พูดมากโดยไม่รู้ตัว มักเกิดจากกลไกภายในจิตใต้สำนึก ที่พยายามแสดงตัวตนให้เด่นกว่าที่เป็นจริง เช่นคนที่โตมากับความรู้สึกว่า ไม่มีใครฟัง ไม่มีใครสนใจ หรือเคยถูกลดคุณค่าความคิดเห็นในวัยเด็ก พอโตมาก็มักจะใช้การพูดมากเป็นเกราะป้องกัน ใช้คำพูดมากๆ เพื่อให้คนมองว่าเขารู้จริง เก่งจริง หรือเพื่อกลบความไม่มั่นใจภายในใจตัวเอง คนประเภทนี้ไม่รู้ตัวเลยว่าการพูดมากนั้นไม่ได้ทำให้เขาดูน่าเชื่อถือขึ้น แต่กลับให้คนอื่นมองว่าเขากำลังกลบเกลื่อนบางอย่าง หรือกำลังปั้นแต่งเรื่องให้มันดูยิ่งใหญ่เกินความจริง หลายครั้งคนที่พูดเยอะจะเริ่มมีปัญหาแบบไม่รู้ตัว เช่น เวลาพูดอะไรไว้เยอะเกินไป วันหลังลืมว่าวันก่อนพูดอะไรไว้ หรือพูดไม่ตรงกันเอง คนฟังจะเริ่มจับสังเกต และเมื่อเริ่มมีช่องโหว่ในคำพูด ความน่าเชื่อถือก็พังทันที ต่อให้สิ่งที่พูดเป็นเรื่องจริง 100%คนก็จะเริ่มไม่เชื่อ เพราะรู้สึกว่าเคยเจอการพูดเวอร์มาก่อน หรือรู้สึกว่าคนคนนี้พูดตลอดเวลาทำให้จำไม่ได้ว่าอะไรสำคัญจริง อะไรเป็นแค่เสียงรบกวน และเมื่อมีอะไรสำคัญเกิดขึ้นจริง ๆ คนก็ไม่สนใจ เพราะเคยชินกับการได้ยินคำพูดเยอะๆแบบเดิมตลอดเวลา ยิ่งไปกว่านั้น คนที่พูดมากมักไม่ทันฟังสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการจะบอก นี่คือจุดที่ความน่าเชื่อถือถูกทำลายลงอย่างเงียบๆ เพราะความน่าเชื่อถือไม่ได้เกิดจากการพูดเก่งเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการฟังให้เป็นด้วย คนที่ฟังเป็นจะเข้าใจคนอื่นมากกว่า พูดตรงจุด พูดน้อยแต่โดน และนั่นคือสิ่งที่คนฟังรู้สึกว่า เออ คนนี้ฟังแล้วมีน้ำหนัก เชื่อได้ ไว้ใจได้ ต่างจากคนที่พูดเยอะแต่ไม่เคยฟังใครเลย มันสะท้อนว่าคนพูดเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง และพยายามครอบงำบทสนทนาอยู่ฝ่ายเดียว แบบนี้ไม่มีใครอยากเชื่อใจ พฤติกรรมการพูดมากมักมาจากนิสัยที่ถูกปลูกฝังตั้งแต่เด็ก หรือประสบการณ์ในอดีตที่ทำให้รู้สึกว่า การนิ่งคือการถูกมองข้าม การไม่พูดคือการไม่มีตัวตน พอโตมาก็เลยต้องพูดตลอด เพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองมีค่า คนอื่นจะได้เห็นและสนใจ บางคนโตมากับครอบครัวที่ต้องแข่งขันแย่งพูด หรือมีพ่อแม่ที่ใช้เสียงเป็นอำนาจทำให้เชื่อว่าการพูดเยอะคือการควบคุมสถานการณ์ได้ นานวันเข้า พฤติกรรมนี้กลายเป็นอัตลักษณ์โดยไม่รู้ตัว และเมื่ออยู่ในสังคมที่ต้องใช้ความน่าเชื่อถือเป็นหลัก พฤติกรรมเดิมกลับทำให้เสียเปรียบ เพราะคนฟังรู้ทันแล้วว่า การพูดมากคือสัญญาณของความไม่มั่นคงภายใน ไม่ใช่ความมั่นใจอย่างแท้จริง อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คนพูดมากดูไม่น่าเชื่อถือ คือการพยายามอธิบายทุกอย่างแบบละเอียดเกินเหตุ แทนที่จะให้คนเข้าใจ มันกลับทำให้คนสงสัยว่าทำไมต้องอธิบายเยอะขนาดนี้ มีอะไรปิดบังหรือเปล่า เพราะโดยธรรมชาติของความจริง มันไม่ต้องใช้คำอธิบายมากมายให้ดูซับซ้อน คนที่พูดน้อยแต่ชัดเจน มักจะให้ความรู้สึกมั่นคงกว่า และคนอื่นจะรับรู้ได้ทันทีว่า นี่คือความจริง ไม่ใช่การแต่งคำให้ดูดี การที่หลายคนไม่รู้ว่ายิ่งพูดมากยิ่งเสียน่าเชื่อถือนั้น เพราะพวกเขาไม่เคยมองตัวเองจากมุมมองของคนฟัง พวกเขาคิดแค่ว่าต้องพูดให้เยอะเพื่อให้คนเข้าใจในสิ่งที่เราคิด ต้องพูดให้หมดเพื่อไม่ให้มีความเข้าใจผิด แต่ความจริงคือ คนเราไม่เคยเชื่อใจใครเพราะพูดเยอะ แต่เราเชื่อใจใครเพราะสัมผัสได้ถึงความจริงใจ น้ำเสียง แววตา และความมั่นใจในสิ่งที่พูด พอพูดมากเกินไปเมื่อไหร่ สิ่งเหล่านั้นมันจะจางลงทันที เหมือนเสียงที่พูดซ้ำไปซ้ำมาจนคนฟังเริ่มไม่ได้ยินมันอีกต่อไป สรุปคือ คนที่พูดเยอะโดยไม่รู้จักจังหวะ มักจะทำลายความน่าเชื่อถือของตัวเองไปทีละน้อยโดยไม่รู้ตัว เพราะความเชื่อถือไม่ใช่เรื่องของปริมาณคำพูด แต่มันคือคุณภาพของการสื่อสาร คนที่เข้าใจจริงไม่ต้องพูดเยอะ คนที่มั่นใจจริงไม่ต้องอธิบายมาก และคนที่น่าเชื่อถือจริง มักเป็นคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด และเมื่อไหร่ควรเงียบ นั่นต่างหากคือเสน่ห์ของคนที่พูดน้อยแต่น่าเชื่อถืออย่างแท้จริง 3. เผลอพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด ลองจินตนาการว่าชีวิตเรากำลังเดินอยู่บนถนนสายหนึ่ง ถนนเส้นนี้คือเส้นทางของการสื่อสารของเราในทุกๆวัน จุดเริ่มต้นของถนนอยู่ที่ความตั้งใจดี เรายืนอยู่ตรงนั้นด้วยความอยากพูด อยากเล่า อยากแชร์สิ่งดีๆ ให้คนฟัง บางครั้งก็แค่อยากคุยให้หายเหงา บางครั้งก็แค่กลัวความเงียบ แล้วเราก็ก้าวเท้าเดินไปบนถนนสายนี้ด้วยคำพูดประโยคแรก มันดูไม่มีอะไรเลย เหมือนทุกอย่างราบรื่น แต่พอเราเดินไปเรื่อยๆ เราก็เริ่มพูดมากขึ้น เริ่มคุยเพลิน มือไม้ประกอบจังหวะ และหัวใจก็เต้นตาม เพราะมันเพลิน มันรู้สึกว่าเราเป็นศูนย์กลาง เป็นที่สนใจ และตรงนั้นเองที่เรามักจะเผลอก้าวพลาดโดยไม่รู้ตัว ถนนสายนี้มีทางแยกอยู่หลายช่วง และแต่ละทางแยกคือจุดที่เราต้องตัดสินใจว่าจะพูดต่อไหม จะหยุดตรงนี้ดีไหม หรือจะเปลี่ยนเรื่องดี แต่คนที่พูดมากมักจะไม่เห็นทางแยกเลย เพราะมัวแต่จดจ่ออยู่กับเสียงของตัวเอง เดินไปเรื่อยๆ พูดไปเรื่อยๆ ไม่ได้ดูเลยว่าข้างหน้ามีหลุม มีโคลน หรือมีทางตันรออยู่ และนั่นแหละคือช่วงเวลาที่เรามักเผลอพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด บางครั้งสิ่งที่เราเผลอพูดคือเรื่องของคนอื่น เรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเอง แต่เราอยากเล่า เพราะคิดว่าแค่เล่าเล่นๆไม่เป็นไร เช่น เล่าเรื่องที่เพื่อนเลิกกับแฟน เล่าเรื่องใครถูกไล่ออก หรือแม้กระทั่งความลับเล็กๆ ที่เคยสัญญาว่าจะไม่บอกใคร แต่ตอนนั้นมันออกจากปากไปแล้ว เพราะเราพูดเพลิน เราไม่ทันยั้งคิด พอรู้ตัวอีกทีก็เดินล้ำเส้นมารยาทของมนุษย์ไปไกลแล้ว อีกแบบหนึ่งคือการพูดความรู้สึกที่อยู่ลึกๆในใจ เช่น ความไม่พอใจ ความไม่ชอบ ความแอบตัดสินคนอื่น ซึ่งเราอาจพูดไปเพราะอยากระบาย หรือคิดว่าอีกฝ่ายจะเข้าใจ แต่เราลืมไปว่า บางคำพูดมันย้อนกลับมาได้แรงกว่าที่คิด คนฟังอาจไม่ได้พูดอะไรในตอนนั้น แต่เขาจะจำความรู้สึกเสียใจ เจ็บ หรือผิดหวัง มันฝังแน่นและส่งผลต่อความสัมพันธ์ในระยะยาว หรือบางครั้งเราก็เผลอพูดเรื่องที่ไม่เหมาะกับสถานการณ์ เช่น พูดเล่นในเรื่องจริงจัง พูดจี้จุดคนอื่นโดยไม่ตั้งใจ หรือพูดคำหยาบโดยไม่รู้ตัว ทั้งหมดนี้ล้วนเกิดจากการพูดมากเกินไป ไม่เว้นจังหวะ ไม่รู้เวลา และไม่เฝ้าสังเกตคนฟังเลยว่า เขารู้สึกยังไง บนถนนเส้นนี้ ถ้าเราหยุดสักนิด มองสองข้างทางบ้าง มองป้ายเตือนข้างทางบ้าง เราจะเห็นว่า บางคำพูดควรเก็บไว้ บางเรื่องไม่จำเป็นต้องพูด และบางความเงียบมีค่ามากกว่าคำพูดเป็นร้อยเป็นพัน แต่คนที่เดินเร็ว พูดเพลิน เขาจะเดินเลยป้ายเตือนเหล่านี้ไปหมด ไม่รู้เลยว่าตัวเองพูดอะไรออกไปบ้าง และไม่รู้ว่ามีใครบางคนที่เดินตามหลังเขามาอย่างเงียบๆ แต่กำลังรู้สึกผิดหวัง เสียใจ หรือเจ็บอยู่ข้างใน ความน่ากลัวของการพูดมาก ไม่ใช่แค่เสียมารยาท แต่คือการทำร้ายคนอื่นโดยไม่รู้ตัว และพอเราไม่รู้ตัว เราก็ไม่เคยขอโทษ ไม่เคยแก้ไขทำให้มันสะสมกลายเป็นความรู้สึกด้านลบในใจคนฟัง และสุดท้ายอาจกลายเป็นความห่างเหิน ความไม่ไว้ใจ หรือแม้แต่การตัดขาดความสัมพันธ์ไปเลยก็ได้ ยิ่งในโลกทุกวันนี้ที่ผู้คนรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้น ความเข้าใจและความเห็นใจมันหายากขึ้นทุกที คนเราจึงต้องการความระวังในการพูดมากขึ้น ไม่ใช่เพื่อกลัวคนอื่น แต่เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่สำคัญไว้ให้ได้นานที่สุด แต่ข่าวร้ายก็คือ คนที่พูดมากมักไม่รู้ว่าตัวเองเผลอพูดอะไรไปบ้าง มันกลายเป็นนิสัยที่ฝังอยู่ในสมอง ในจิตใต้สำนึก บางคนโตมากับครอบครัวที่พูดเสียงดัง แข่งขันกันพูด พอเข้าวัยผู้ใหญ่ก็พูดมากโดยไม่รู้ตัว เพราะมันคือสิ่งที่คุ้นชิน หรือบางคนพูดมากเพราะกลัวความเงียบ กลัวถูกมองว่าไม่มีอะไรจะพูด พูดเพื่อแสดงว่าตัวเองเก่ง พูดเพื่อกลบความไม่มั่นใจในตัวเอง ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ผิดถ้ารู้ตัว แต่ปัญหาคือคนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวเลย ว่าพฤติกรรมเล็กๆ เหล่านี้คือจุดเริ่มต้นของความเสียหายที่ใหญ่มากในระยะยาว ถ้าเราเดินบนถนนการสื่อสารโดยไม่มีสติ เราจะไม่เห็นเลยว่าเรากำลังเผลอเหยียบหัวใจใคร เผลอพลาดโอกาสดีๆ หรือแม้แต่พลาดคนดีๆ ไปจากชีวิต เราจะคิดแค่ว่าทำไมคนอื่นดูเงียบจัง ทำไมเราโดนเมิน ทำไมพูดอะไรก็ไม่มีใครสนใจ ทั้งที่จริงแล้วทุกอย่างเริ่มต้นจากคำพูดของเราเองทั้งนั้น แต่ถ้าเราเปลี่ยนวิธีเดิน เปลี่ยนจังหวะการก้าวเท้า หยุดฟัง หยุดสังเกต และเลือกใช้คำอย่างมีสติ เราจะเริ่มเห็นทางแยกที่เคยพลาด เราจะเริ่มเห็นว่าคำบางคำควรเก็บไว้ในใจ และความเงียบในบางช่วง คือพื้นที่ปลอดภัย ที่คนอื่นได้มีโอกาสพูดบ้าง ได้ระบายบ้าง ได้เล่าเรื่องของเขาบ้าง และเมื่อเราเปิดพื้นที่ให้คนอื่น เขาก็จะเริ่มเปิดใจให้เรา นั่นแหละคือจุดหมายที่แท้จริงของการสื่อสาร ไม่ใช่พูดเพื่อเอาชนะ แต่คือการเข้าใจกัน และทั้งหมดนี้มันเริ่มจากแค่สิ่งเล็กๆ ที่เรามักมองข้าม นั่นคือการรู้จักหยุดพูดบ้าง เพื่อไม่เผลอพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด เพราะคำพูดที่หลุดออกไปแล้ว มันดึงกลับไม่ได้ และถ้ามันไปสร้างบาดแผลไว้ที่ใจใครสักคน มันอาจกลายเป็นรอยร้าวที่ใจใครสักคน มันอาจกลายเป็นรอยร้าวที่ไม่มีวันหาย ถึงวันนั้นเราจะหันกลับไปขอโทษก็อาจสายไปแล้ว เพราะคนฟังอาจเดินไปไกล จนไม่อยากฟังอะไรจากเราอีกเลยก็ได้
4. พูดมากไปคนเริ่มเบื่อ เรื่องของการพูดมากจนทำให้คนเบื่อ มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แต่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นรอบตัวเราทุกวัน แค่เราอาจไม่เคยสังเกต เพราะเวลาที่เราเป็นคนพูด เราจะรู้สึกว่าเรากำลังแบ่งปันสิ่งดีๆ กำลังเล่าเรื่อง กำลังถ่ายทอดประสบการณ์ หรือแม้กระทั่งแค่ระบายความรู้สึก แต่ในมุมของคนฟัง มันอาจเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยก็ได้ บางทีพวกเขาไม่ได้อยากฟัง บางทีกำลังเหนื่อย หรือบางทีก็แค่รู้สึกว่าเราพูดเยอะเกินไปโดยไม่ให้จังหวะพักหายใจ และความรู้สึกแบบนั้นแหละ ที่มันค่อยๆสะสม กลายเป็นความเบื่อโดยที่เราไม่รู้ตัว ลองเปรียบเทียบกับฤดูกาล ถ้าฝนตกตลอดเวลาไม่มีวันหยุด ฟ้าครึ้มทุกวัน น้ำขังตลอดเวลา สุดท้ายคนก็จะเริ่มเบื่อฝน ฝนที่เคยทำให้ต้นไม้เขียวชอุ่ม เคยทำให้อากาศสดชื่น มันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนรู้สึกอึดอัด เพราะมันไม่มีจังหวะของการเปลี่ยน ไม่มีเวลาให้แดดออก ไม่มีเวลาให้ลมพัด เหมือนกับคำพูดที่พรั่งพรูออกมาจากเราตลอดเวลา ไม่มีหยุด ไม่มีพัก ไม่มีช่องให้คนอื่นได้แทรก ไม่มีพื้นที่ให้เงียบได้พักใจ คนฟังก็จะรู้สึกเหมือนถูกฝนตกใส่ตลอดเวลา และเมื่อฝนไม่หยุด คนก็เริ่มเบื่อฝนโดยอัตโนมัติ คนเริ่มเบื่อเพราะเขารู้สึกว่าไม่เหลือพื้นที่ให้เขามีส่วนร่วมอีกแล้ว เขาฟังเราไปเรื่อยๆ แต่ไม่ได้รู้สึกว่าเราเปิดใจรับฟังเขาบ้าง พูดไปพูดมา มันกลายเป็นบทสนทนาที่มีแต่เสียงจากฝั่งเดียว เหมือนดูละครเวทีที่มีนักแสดงคนเดียวตลอดเรื่อง พอดูไปนานๆ ความสนใจก็จะลดลง ความตื่นเต้นหายไป และสุดท้ายก็จะเริ่มเบื่อ แม้ว่าเรื่องที่เล่าจะน่าสนใจแค่ไหนก็ตาม เพราะมนุษย์ไม่ได้ต้องการแค่ฟัง แต่ต้องการรู้สึกว่าตัวเองมีส่วนร่วม มีพื้นที่ในบทสนทนา และมีความหมายในความเงียบเช่นกัน ในธรรมชาติน้ำก็เป็นตัวอย่างที่ดี ถ้าน้ำไหลเอื่อยๆ เรารู้สึกผ่อนคลาย แต่ถ้าน้ำเทมาจากฝักบัวแรงๆ ไม่มีหยุด มันไม่ได้รู้สึกดีเลย มันเจ็บ มันล้า และสุดท้ายเราก็จะปิดน้ำเพราะไม่ไหวแล้ว คำพูดก็เหมือนกัน ถ้าพูดพอดีมันคือการให้น้ำใจ มันคือความนุ่มนวล มันคือการเติมเต็ม แต่ถ้าพูดมากไป มันคือการราดใส่คนอื่นจนเขารู้สึกว่ารับไม่ไหว ถึงจุดหนึ่งคนฟังจะไม่พูดว่าเบื่อหรอก เขาแค่เงียบ แค่ถอนหายใจเบาๆ หรือบางคนก็เลือกที่จะถอยออกมาแล้วไม่กลับมาอีกเลย ที่น่าเศร้าคือคนพูดมากมักไม่รู้ตัว เพราะพวกเขาจดจ่ออยู่กับเสียงของตัวเองมากกว่าความรู้สึกของคนฟัง พวกเขารู้สึกว่าเรื่องที่ตัวเองพูดมันสำคัญ มันน่าสนใจ หรือมันมีคุณค่าเกินกว่าจะหยุดพูด เขาไม่ทันดูเลยว่าคนตรงหน้ารู้สึกยังไง บางคนพูดเพราะกลัวความเงียบ บางคนพูดเพราะรู้สึกว่าต้องพูดให้เก่งเพื่อให้คนชื่นชม หรือบางคนพูดเพราะไม่เคยมีใครฟังในอดีต แล้ววันนี้พอมีโอกาสพูดก็เลยไม่อยากหยุด กลายเป็นการปลดปล่อยแบบไร้ขอบเขต แต่เราอาจลืมไปว่า แม้แต่ต้นไม้ที่โตเร็วก็ยังต้องหยุดพักในฤดูหนาว เพื่อให้รากได้หยั่งลึกลงดิน เพื่อให้ใบที่ร่วงหล่นได้เปลี่ยนเป็นปุ๋ยหล่อเลี้ยงชีวิตใหม่ ฤดูกาลของการพูดก็เช่นกัน ไม่ใช่ต้องพูดตลอดเวลา การหยุดพูดเพื่อฟังคนอื่น หรือให้ความเงียบมีพื้นที่ มันคือฤดูหนาวของบทสนทนา ที่แม้ไม่มีเสียง แต่มันกลับเต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง และพร้อมผลิดอกในฤดูใหม่ การพูดมากจนคนเบื่อมันไม่ใช่เพราะเราพูดไม่ดี แต่เพราะเราลืมใส่ใจจังหวะของชีวิต ลืมดูอารมณ์ของคน ลืมฟังสิ่งที่ไม่ได้ถูกพูดออกมา และลืมให้ค่ากับความเงียบที่มีพลังมากกว่าคำพูดเสียอีก ความเบื่อไม่ใช่แค่สัญญาณว่าเขาไม่อยากฟัง แต่เป็นสัญญาณว่าเรากำลังสื่อสารผิดเวลา ผิดจังหวะ ผิดน้ำหนัก และกำลังทำลายความสัมพันธ์โดยไม่รู้ตัว คำพูดที่มากเกินไปยังทำให้สิ่งที่เราตั้งใจจะสื่อเสียคุณค่า เพราะคนฟังจะไม่รู้แล้วว่าอะไรสำคัญจริง อะไรคือแค่เสียงแทรก ยิ่งพูดเยอะคำพูดสำคัญยิ่งจมหาย คนฟังก็จะรู้สึกเหมือนลอยอยู่กลางน้ำ ไม่รู้ควรเกาะตรงไหน สุดท้ายก็ปล่อยให้ไหลผ่านไปเฉยๆ แบบไม่รับรู้อะไรเลย นี่แหละคือการเบื่ออย่างแท้จริง คือการที่เราอยู่ตรงนั้น แต่ไม่รู้สึกถึงความหมายอีกต่อไป ทั้งหมดนี้คือเรื่องธรรมดาเล็กๆ ในชีวิตประจำวันที่หลายคนมองข้าม เพราะคิดว่าไม่สำคัญ แต่ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของคำพูด เหมือนที่เราเข้าใจวงจรของฤดูกาล เราจะรู้ว่าทุกคำพูดควรมีจังหวะ ทุกการสนทนาควรมีช่องว่าง และทุกความสัมพันธ์ควรมีพื้นที่ให้ทั้งพูดและฟัง เพราะถ้าพูดอย่างเดียว มันก็เหมือนฤดูร้อนที่ไม่เคยมีฝน หรือฤดูฝนที่ไม่มีวันหยุด สุดท้ายมันจะกลายเป็นความอ่อนล้า และไม่มีใครอยากอยู่ในฤดูกาลแบบนั้นตลอดไป ดังนั้นการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดและเมื่อไหร่ควรเงียบ คือทักษะที่สำคัญมากกว่าการพูดเก่ง เพราะมันไม่ใช่แค่ทำให้คนฟังไม่เบื่อ แต่มันคือการทำให้ทุกคำพูดของเรามีคุณค่า และทุกความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่ ไม่สูญหายไปในสายลมของคำพูดที่ไม่รู้จักหยุดพักเลยแม้แต่นาทีเดียว
5. เสี่ยงเสียเพื่อน เสียงาน เพราะปาก คำพูดบางคำมันเบากว่าลม แต่แรงกว่ามีด บางคำพูดไม่ได้ทำให้เลือดออก แต่ทำให้คนฟังเจ็บถึงข้างใน และถ้ามันผิดที่ ผิดเวลา ผิดคน มันก็สามารถทำลายทุกอย่างที่เราสร้างไว้ในพริบตาถึงขนาดเสียเพื่อนได้ เสียงานได้ ไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยสักนิด เพราะในโลกนี้มีคนมากมายที่ล้มทั้งชีวิต ไม่ใช่เพราะมันมีความสามารถ แต่เพราะพูดผิด พูดพลั้ง พูดโดยไม่รู้จักหยุด พูดโดยไม่ทันคิด แล้วก็ต้องมานั่งเสียใจทีหลังในสิ่งที่ย้อนกลับไปแก้ไม่ได้ คำพูดที่พลาดมันเกิดได้หลายแบบ บางคนพูดล้อเล่น แต่ไปโดนจุดที่เพื่อนเขาไม่ขำด้วย บางคนพูดในที่ทำงานโดยไม่กรองทำให้เสียภาพลักษณ์ เสียความน่าเชื่อถือ หรืออาจพูดความลับบางอย่างที่ไม่ควรพูดเลยแม้แต่นิดเดียว หรือบางคนพูดในอารมณ์โกรธ ใช้อารมณ์มากกว่าสติ แล้วสุดท้ายคำเหล่านั้นก็เป็นดาบที่ฟันความสัมพันธ์ขาดสะบั้นลงทันที แม้จะขอโทษภายหลัง มันก็ไม่ได้หมายความว่าความไว้ใจจะกลับมาได้เหมือนเดิมเสมอไป เพื่อนที่เราคบกันมาเป็น10 ปี อาจหายไปเพราะประโยคเดียวที่เราเผลอพูดออกไปแบบไม่คิด งานที่เราตั้งใจทำมาเป็นปี อาจพังเพราะพูดไม่เข้าหูเจ้านายแค่ประโยคเดียว หรือพูดจาไม่เหมาะในที่ประชุม มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับคนมากมาย ไม่ได้เวอร์ ไม่ได้พูดให้กลัว แต่พูดให้ตระหนักว่าคำพูดมันมีพลัง และถ้าเราใช้มันผิด มันสามารถทำลายสิ่งที่เรารักได้อย่างง่ายดายที่แย่คือหลายคนไม่รู้ตัวเลยว่าคำพูดของตัวเองเคยทำร้ายใครบ้าง หรือทำให้ใครรู้สึกไม่ดีแค่ไหน เพราะมัวแต่คิดว่าฉันพูดตามตรง ฉันพูดจากใจ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะให้ใครเสียใจ
แต่ในโลกแห่งความสัมพันธ์ มันไม่ใช่เรื่องของเราคนเดียว มันคือเรื่องของคนฟังด้วย คนที่ประสบความสำเร็จมากมายในชีวิตนี้ ไม่ใช่คนที่เก่งพูดเท่านั้น แต่เขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด และเมื่อไหร่ควรเงียบ ลองมองคนที่เราชื่นชอบ เช่น เจ้าของธุรกิจใหญ่ ๆ นักพูดชื่อดัง หรือผู้นำที่มีคนยอมรับจำนวนมาก พวกเขาไม่ได้เริ่มต้นจากการพูดเก่ง พวกเขาเคยพลาด เคยพูดไม่เข้าหู เคยเสียคนรอบตัวไปเหมือนกับเรานี่แหละ แต่วันที่พวกเขาเปลี่ยนตัวเองได้ คือวันที่พวกเขาเรียนรู้ว่า ถ้าจะอยู่ในโลกนี้อย่างมั่นคง ต้องมีวินัยกับคำพูดมากกว่าความสามารถ คนฉลาดไม่ใช่คนที่พูดเยอะ แต่คือคนที่รู้ว่าคำพูดไหนควรใช้ และคำพูดไหนควรเก็บไว้ การเสียเพื่อนเพราะคำพูดมันอาจเกิดจากการนินทา การพูดจิกกัด หรือการพูดข่มคนอื่นแบบไม่รู้ตัว คนฟังอาจเงียบ แต่เขาจำและมันสะสมทีละนิด จากสนิทกลายเป็นห่าง จากห่างกลายเป็นเฉย และสุดท้ายกลายเป็นแค่คนรู้จักกันเฉยๆ โดยที่เราไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นจุดเปลี่ยน คำพูดแค่ไม่กี่คำที่เราเผลอพูดออกไปตอนเฮฮา มันอาจกลายเป็นรอยแผลในใจเขาที่ไม่มีวันหาย ส่วนในที่ทำงานยิ่งหนักไปใหญ่ เพราะคำพูดสามารถสร้างหรือทำลายความน่าเชื่อถือได้ทันที โดยเฉพาะในสังคมการทำงานที่วัดกันที่ภาพลักษณ์ การพูดประชด ประชัน หรือพูดลับหลังเพื่อนร่วมงาน ต่อให้ไม่มีหลักฐานว่าพูดจริงหรือไม่ แต่ถ้าคนอื่นรู้สึกว่าเราไม่น่าไว้ใจแล้ว โอกาสก็จะไม่มาอีกเลย บางคนเก่งแต่พูดไม่เป็น สุดท้ายก็ไม่มีใครอยากร่วมงานด้วย เพราะคำพูดที่ขาดความระวัง มันบั่นทอนบรรยากาศ ทำลายทีมเวิร์ก และทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แต่เราสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ ถ้าเรายอมถอยออกมามองภาพรวม ยอมสังเกตคนที่เคยพลาดแล้วกลับมาได้ พวกเขาไม่ได้เลิกพูด แต่เริ่มเลือกพูด พวกเขาไม่ใช่คนเงียบ แต่พูดอย่างมีคุณภาพมากขึ้น พวกเขารู้ว่าในบางจังหวะของชีวิต การเงียบคือการรักษาเพื่อน รักษางาน และรักษาความสัมพันธ์อันมีค่าไว้อย่างยั่งยืน อย่ารอให้เสียเพื่อนไปก่อน แล้วค่อยเข้าใจว่าเราพูดแรงเกินไป อย่ารอให้ถูกไล่ออกก่อน แล้วค่อยมานั่งคิดว่าเราน่าจะเงียบในที่ประชุมบ้าง เพราะคำพูดมันออกไปแล้วเอากลับไม่ได้ และความเชื่อใจที่แตกไปแล้ว มันซ่อมได้แต่ไม่เหมือนเดิม เราทุกคนต่างเคยพูดพลาด เคยพูดเกิน เคยพูดโดยไม่คิด แต่คนที่เติบโตได้เร็วที่สุด คือคนที่เรียนรู้จากจุดพลาดนั้น และเลือกที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนจากการพูดมาก เป็นพูดให้ถูกจังหวะ เปลี่ยนจากการเถียงเก่ง เป็นฟังให้เก่งขึ้น เปลี่ยนจากคนที่ใครๆระแวง กลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากปรึกษา เพราะเขารู้ว่าอยู่กับเราปลอดภัย ไม่มีคำพูดทำร้าย ไม่มีคำพูดแทงใจดำ ไม่มีคำพูดที่เอาเราไปพูดต่อแบบลับหลัง และความไว้ใจแบบนี้แหละ ที่ไม่มีเงินซื้อได้ แต่มีกำลังคำพูดเราสร้างขึ้นเองได้ สุดท้ายนี้ ถ้าเรารู้สึกว่าเรากำลังพูดมากเกินไป พูดไม่คิด พูดด้วยอารมณ์ ลองหยุดแค่วันเดียว ลองฟังมากกว่าพูดสักวัน แล้วสังเกตสิว่าความสัมพันธ์รอบตัวจะเปลี่ยนไปยังไง เพราะหลายครั้งการไม่พูดคือการแสดงความเคารพที่ลึกซึ้งที่สุด แล้วมันคือวิธีรักษาสิ่งสำคัญในชีวิต ก่อนที่เราจะพูดพลาด จนไม่เหลืออะไรให้รักษาอีกต่อไปในวันหนึ่งข้างหน้า สุดท้ายหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ